จากเมื่อก่อนเราต้อง take class เยอะมากกว่าจะเรียนภาษาได้สักภาษาหนึ่งเป็นปีหรือหลายปี แต่สมัยนี้เราเรียนได้เพียงเวลาไม่กี่เดือนละด้วยพวกแอปพลิเคชันหลายตัวเดี๋ยวนี้เขามีให้เรียนกัน เราจะเห็นได้ชัดมากในช่วงนี้ ทุกคนแบบว่าใช้พวก meeting แอปพลิเคชันในการเรียนมากขึ้นแม้จะอยู่ไกลกันแค่ไหนก็ตาม เทคโนโลยีช่วยปลดล็อกทำให้เราเรียนรู้เรื่องยากๆที่อันตราย เราอยากจะไปท่องอวกาศ หรือว่าทำแลบที่แบบต้องผสมสารที่มันอันตราย เดี๋ยวนี้มันก็มี VR ที่สอนเรื่องพวกนี้ได้ ชื่อโอชวินนะครับ เป็น founder แล้วก็ CEO ของเว็บ Future Skill นะครับ เป็นเว็บเรียนทักษะสำหรับอนาคตนะครับ ออนไลน์มันมีทั้งข้อดีและข้อที่ยังไม่ดีนะต้องบอกอย่างนั้น แต่ว่าหลาย ๆ อย่างมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆหนึ่งก็คือเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำอย่างสมัยก่อนคือถ้าเราต้องการที่จะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเรียนได้ ยิ่งต่างประเทศเนี่ยเขาเป็นน่งเป็นหนี้กันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ข้อที่ 2 เรื่องของสเกลสมมติบริษัทเรามี 500 คน หรือแล้วบริษัทเราแบบใหญ่ ๆ มีอยู่หมื่นคนเรียนทั้งหมดเนี่ยถามว่า 40-50 คนต่อคลาสเนี่ยมันเป็นไปได้หรือเปล่ามันเป็นไปไม่ได้เลย แล้วก็ข้อสุดท้ายเป็นเรื่องของประสบการณ์เขาก็มีการพัฒนาขึ้นมาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบ virtual reality พวก online learning ก็มีการพัฒนาให้มันมี engage มากขึ้นสมัยนี้ก็จะมีเรื่องของแบบเรียนเป็น virtual classroom แล้วสามารถที่จะแบบโหวตหรือว่าแสดงความคิดเห็นได้แบบในทันที คือพูดง่ายๆผมมองว่าการเรียนออนไลน์มันไม่ได้แย่ลง แต่มันดีขึ้นในเรื่องของความเข้าใจ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ฟังรอบเดียว คือเราสามารถที่จะทวนกี่รอบ หรือว่ากดให้มันเล่นช้าหน่อยหรือเร็วหน่อยอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้มองว่ามันเป็นข้อดีมากกว่า
ชื่อนโมนะคะ เป็น co-founder ของ InSchool ค่ะ มาจากคำว่า Inspire บวกกับคำว่าครู เป็นพื้นที่หนึ่งอยากให้ครูได้มาเจอกัน แล้วก็มาแลกเปลี่ยนวิธีการสอนใหม่ๆ ฝันไว้ว่าเราอยากเห็นการเรียนรู้มันเป็นเรื่องที่เปิดกว้างมากกว่านี้ เป็นเรื่องที่ไม่ได้อยู่ในหนังสือเรียนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นน่ะครูก็ต้องเป็นคนที่ครีเอทีฟระดับหนึ่งที่สามารถเชื่อมโยงสิ่งต่างๆมาสอนได้ เราก็เลยอยากทำให้ mood เนี้ยมันเกิดขึ้นในการศึกษาไทย มันก็จะมีให้เด็กส่งงานผ่านแฮชแท็กครูก็เข้าไปตรวจในแฮชแท็กนั้น การเล่าประวัติศาสตร์ผ่านไลน์เริ่มง่ายๆว่า เอ้ย ถ้าคนสมัยก่อนมาคุยกันผ่านไลน์กรุ๊ปจะเกิดอะไรขึ้น มีการ join group left group มันก็เลยทำให้คาบเรียนนั้นน่าสนใจดี ก็มีครูบนดอยคนนึงเคยบอกกับเราว่าเนี่ยดีเนาะ ไม่ต้องเข้าไปอบรมในตัวเมืองอะไรเงี้ย เราก็สามารถติดตามหาความรู้อะไรใหม่ๆ ไปสอนเด็กได้ เราก็เลยรู้สึกว่า อ๋อ เทคโนโลยีมันน่าจะช่วยตรงนี้ที่ทำให้ทำลายกำแพง หรือแม้กระทั่งมันช่วยในการสามารถจัดระบบ Data ได้ ไอเดียไหน work ไม่ work ยังไง จริงๆเราทำเป็นวิจัยได้เลยว่าไอเดียที่เขามาแชร์เนี่ยเทคนิคไหนมัน work ไม่ work อะไรเงี้ยจากบริบทไหนบ้าง คือมันสามารถทำอะไรได้เยอะมากเลย
ทักษะเนี่ยมันสามารถสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับเราได้ โอกาสใหม่ๆ คืออะไร ก็คือความก้าวหน้าและรายได้ที่มากขึ้น ถ้าเราจะสำเร็จในยุคก่อนเนี่ย มันอาจจะต้องใช้เรื่องของอะไรกำลังภายใน connection นู่นนี่นั่น ถูกไหม แต่ยุคนี้มันคือทักษะ ข้อแรกก็คือเป็นเรื่องของมุมมอง ข้อหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการเรียนรู้วิธีการว่า มีวิธีการเรียนรู้ยังไงนะครับพอมุมมองเราโอเคกับทักษะมัน positive แล้วถูกต้องแล้วเราก็แบ่งเป็นเรียนกว้างกับเรียนลึกคือการที่เรารู้เยอะๆเนี่ยจำเป็นมากกว่าการที่เรารู้เรื่องเดียวคือมันไม่มีอะไรการันตีว่าที่เรารู้หรืออาชีพที่เราทำมันจะไม่หมดอายุเพราะฉะนั้นเราจะรู้แค่เรื่องเรื่องเดียวเราถนัดไม่พออีกละมันไม่เหมาะกับยุคปัจจุบันนะจริงๆแล้วมันก็มีโมเดลเรียนแบบ T shape นั่นแหละครับก็คือเราต้องรู้ทั้งกว้างและลึกการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆการเรียนรู้เร็วอะไรพวกนี้ครับผมมองว่ามันสำคัญนะในยุคที่เราต้องเรียนตลอด
ตอนนี้รู้สึกว่าใช้ skill หลายด้านที่สะสมมาตั้งแต่เด็กๆมากเลยค่ะ เพราะว่าอย่างตอนเด็กๆที่เราไปทำสารคดีประกวดก็ได้ skill การสื่อสารมา หรือว่าประกวดทำเกมอย่างเงี้ยเราก็ได้ skill การแบบศึกษา gamification เพื่อเอามาประยุกต์ทำเวทีสตาร์ทอัพก็จะมีความรู้เรื่องการทำให้มันอยู่ได้เป็นธุรกิจอะไรเงี้ยมันเป็นประโยชน์ต่อเรามากๆ แล้วก็รู้สึกขอบคุณตัวเองตอนนั้น
คนที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตในเศรษฐกิจแบบใหม่เนี่ยมีอยู่ 3 ประเภท ประเภทแรกเนี่ยเราเรียกว่าคนที่แบบสามารถทำงานกับ intelligent machine ได้ดี เช่นใช้พวก machine learning ใช้ AI ใช้ศาสตร์ของ data science เป็นจะสามารถทำงานกับเครื่องจักรทำงานกับระบบที่ชาญฉลาดได้ดี คนประเภทที่2เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น high talent ก็คือแบบว่าเป็นคนที่มี talent มากใน field ของตัวเองอย่างเช่น มีความ talent มากในเรื่องของ web programming หรือมีคนที่แบบเป็น talent มากในเรื่องของการตัดต่อถ้าตัดต่อจะต้องคนนี้เลย ประเภทที่ 3 นี่จะยากหน่อย ก็คือเป็นคนที่มีเงินและมี vision ทางด้านแบบการลงทุนในหมวด tech อันนี้คืออ้างอิงมาจากหนังสือ Deep Work ที่เขาบอกว่าจะมีคน 3 กลุ่มเนี่ยที่ประสบความสำเร็จ ทีนี้เราต้องมาลองคิดดูเอ๊ะเราจะเป็นคนกลุ่มไหน
ถ้าอยากฝากก็คืออยากให้เรียนรู้อย่างมีความสุข เรารู้สึกว่าอันนี้สำคัญ เพราะว่าความสุขเป็นปัจจัยที่เราจะทำให้เราเรียนรู้ต่อไปได้ มันน่าจะเหมาะกับการเรียนรู้ในยุคใหม่ที่เขาจะสามารถไปแสวงหาความรู้ด้วยตัวเองได้ตลอดเวลา